สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพโดยผมรณชัยเนตรอัมพรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการยื่นคำแถลงขอคัดถ่ายสำเนาสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ แล้วก็คำพิพากษาตามยอม ผ่านระบบ Efiling สำหรับคดีที่เรายื่นฟ้องผ่านระบบ Efiling ไว้นะครับ เชิญติดตามได้ครับ เริ่มต้นเราก็จะต้องจัดเตรียมคำแถลงขอคัดถ่ายสำเนาเอกสารจากสำนวนระบบผ่านระบบ Efiling ไว้ก่อนนะครับ โดยจะทำเป็นเอกสารเป็น PDF นะครับ แล้วก็ระบุรายละเอียดว่าเราต้องการจะขอคัดถ่ายอะไรบ้าง เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบ Efiling กันเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาให้เราไปเลือกที่แท็บข้อมูลคดีแพ่งคัดถ่ายนะครับ เมื่อเราเลือกเข้าไป ก็จะปรากฏรายละเอียดข้อมูลคดีให้เรากรอกนะครับ เราก็จะต้องระบุชื่อศาลหมายเลขคดีดำแล้วก็ประเภทคดีนะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่ค้นหา เมื่อเราเลือกที่ค้นหาระบบจะแสดงรายการคดีขึ้นมาให้เราเห็นในด้านล่าง ให้เราเลือกที่หมายเลขคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราเลือกที่หมายเลขคดีแล้ว หน้าจอจะมาสู่หน้าสารบัญคดีนะครับ ในหน้านี้ให้เราเลื่อนหน้าสารบัญคดีลงไปด้านล่างนะครับ จนเจอเอกสารที่เราต้องการจะขอคัดถ่าย แล้วเราก็ทำเครื่องหมายถูกที่หน้าเอกสารที่ขอคัดถ่ายนั้นนะครับ เอกสารที่เราขอคัดถ่ายเนี่ยจะเป็นเอกสาร PDF นะครับ เมื่อเราเลือกเอกสารที่เราจะคัดถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลื่อนหน้าสารบัญนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ เมื่อขึ้นมาด้านบนเราก็จะไปเลือกที่คำขอคัดถ่าย ช่องขอคัดถ่ายที่เป็นรูปปรินเตอร์นะครับ เราก็เลือกลงไปตรงนั้น เมื่อเราคลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้าต่างยื่นขอคัดถ่ายเอกสารให้เราทำการอัปโหลดเอกสารคำแถลงขอคัดถ่ายในช่องเอกสารแนบนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วเราก็ทำการอัปโหลดครับ เมื่ออัปโหลดขึ้นไปแล้ว เราก็ควรจะตรวจสอบเอกสารอีกครั้งหนึ่งในช่องตรวจสอบนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปเอกสารที่เราทำการอัปโหลดก็จะปรากฏให้เราได้ตรวจสอบนะครับ ถูกต้องแล้วเราก็ปิดหน้าต่างของเอกสารที่ทำการตรวจสอบนี้นะครับ จากนั้นก็จะกลับมาสู่หน้าจอยื่นขอคัดถ่ายเอกสารอีกครั้งหนึ่งให้เราคลิกที่ถัดไปนะครับ ระบบก็จะไปสู่หน้าจอ ของการยื่นขอคัดถ่ายที่สำเร็จแล้วคือการอัปโหลด เอกสารแนบเรียบร้อยก็จะปรากฏให้เราพิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินนะครับ เราสามารถที่จะเลือกแท็บนี้เพื่อพิมพ์หรือว่าดาวน์โหลดใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนเพื่อเราจะต้อง ใช้หมายเลขอ้างอิงนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปก็จะได้ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงิน ครับพร้อมด้วยหมายเลขอ้างอิง เก็บไว้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดหน้าจอนี้ระบบก็จะกลับมาสู่หน้าจอเพื่อให้เรากลับไปสู่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะต้องหยุด ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อรอการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ศาลนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยระบบ Efiling ก็จะส่งอีเมล มาที่อีเมลของเรานะครับแจ้งว่าเราได้ดำเนินการยื่นคำแถลงเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอการตรวจสอบนะครับ พร้อมกันกับมี SMS เข้าไปที่มือถือของเราด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอจนกระทั่งมีอีเมลแจ้งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งว่า คำแถลงขอคัดถ่ายเอกสารของเรานั้นได้รับการอนุญาตแล้วโดยอีเมลนั้นน่ะจะระบุ วันที่เราสามารถที่จะโหลดเอกสารได้ถึงวันที่เท่าไหร่ด้วยนะครับเมื่อเราได้อีเมล ฉบับหลังนี้มาแล้วเราก็เข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะครับครั้งนี้เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วก็ให้ไปที่แท็บ ฉบับร่างและผลการยื่นแพ่งนะครับ ให้เรา กรอกข้อมูลคดีคือชื่อศาลแล้วก็สถานะให้เราเลือกเป็นลงนามและประทับตาแล้วนะครับจากนั้นให้เราเลือกที่ค้นหาเพิ่มเติมตรงหัวมุมด้านขวานะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไป หน้าจอก็จะปรากฏรายละเอียดช่องให้เราเติมรายละเอียดก็คือให้เราระบุหมายเลขอ้างอิงซึ่งจะมีเป็นหมายเลขอ้างอิงที่มีอยู่ในใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินนะครับหรือว่าที่ส่งมาทางอีเมลของเรานั่นแหละครับ แล้วก็ให้กรอกหมายเลขคดีดำ สำหรับ การแสดงผลรายการคดีให้เราเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ประเภทรายการให้เราเลือกเป็นยื่นคำร้องคำแถลงขอคัดถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็เลือกประเภทคดีด้วยนะครับให้เป็นประเภทคดีให้ที่ถูกต้องที่เรายื่นขอของคดีนั้นนะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่ค้นหาได้เลยครับ เมื่อเราเลือกค้นหา ก็จะปรากฏผลการค้นหาซึ่งจะมีหมายเลขคดีแล้วก็จะมี <coughs> สถานะว่ามีคำสั่งแล้วนะครับให้เราคลิกที่หมายเลขคดีอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะปรากฏรายละเอียดเอกสารที่ต้องการขอคัดถ่ายนะครับ เป็นแท็บสีฟ้าอ่อนๆเพื่อให้เราทำการดาวน์โหลดได้นะครับ เอกสารที่เราดาวน์โหลดมาจากการขอในลักษณะนี้เนี่ยขอคัดถ่ายแบบนี้จะเป็นเอกสารที่มีลายน้ำตราศาลนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้ตามประกาศของศาลยุติธรรมนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ หรือว่าปริ้นออกไปใช้งานได้เลยครับ สำหรับขั้นตอนการยื่นคำแถลงขอคัดถ่ายเอกสารผ่านระบบ Efiling นะครับ ก็คงมี รายละเอียดและการดำเนินงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อผมมีคลิปอื่นที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจสำหรับท่าน ท่านก็จะได้ทราบ ต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ